มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะเป็นเรื่องน่ายินดีมากเพราะว่าคุณแม่ของวงการบันเทิงต้องบอกว่าคุณชมพู่อารยาท้องแล้วหลายคนทราบกันแล้วนะคะบรรดาเพื่อนร่วมก๊วนเนี่ยต่างก็พามาแสดงความยินดีกันเยอะเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างคุณก้อง กฤษฏิ์นะคะเป็นแฮร์สไตลิสต์ชื่อดังเป็นเพื่อนร่วมก๊วนของคุณแม่ชมพู่นี่แหละ
อา
ซุปตาดังตอนนี้ตั้งท้องหกสัปดาห์แล้วนะคะเผยว่าก็เพิ่งจะทราบข่าวดีนี้ได้ไม่นานเช่นกันไปอยู่ไหนมาจ๊ะคุณก้อง
อืม
ส่วนเรื่องอาการแพ้ท้องของสาวชมพู่ค่ะที่ผู้จัดการส่วนตัวได้โพสต์ผ่านใน Instagram บอกว่าชมเนี่ยโอ้โหแพ้ท้องหนักมากจนถึงขั้นต้อง admit เจ้าตัวบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดแต่เชื่อว่าการได้อยู่ในความดูแลของแพทย์น่าจะเป็นผลดีของทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกค่ะ
ยังไม่มีโอกาสเยี่ยมเลยแต่ส่งไลน์หาครับแล้วก็จริงๆแล้ว เราก็เป็นห่วงด้วยแหละครับแต่ว่าก็ดีใจกับทั้งสองคนด้วยมากๆครับก็ติดตามสถานการณ์มาตลอดครับผมแล้วก็รู้ว่าเขาตั้งใจตั้งใจมากๆเลยครับทั้งสองคนด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนเขาก็คงต้องระวังมากขึ้นถูกไหมครับก็อยู่ในอยู่ในความดูแลของแพทย์ก็น่าจะดีดีกว่าด้วยครับผมผมเป็นห่วงเขามากกว่าเพราะว่าเขาทำงานหนักด้วยแล้วก็จริงๆแล้วมีงานเกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างน้อยๆตอนนี้มีโอกาสได้พัก
อืมต้องบอกเรียกภาษาบ้านๆว่าช่างผมคู่บุญ
อืม ใช่ ต้องบอกว่า อุ๊ย เมื่อวานนี้เขาจัดงานยิ่งใหญ่อลังการ
ใช่ค่ะ
ครบรอบ ห้า ปี Hype Salon นะคุณผู้ชม อื้อฮือ แต่ละคนมาเดินแบบให้เขาเนี่ยไม่ธรรมดานะ
อืม นี่จริงๆถ้าไม่ถ้าไม่ติดว่ายุ่งนะไปด้วยละ
โอ๊ย ตายแล้ว เมื่อวานน้ำตาลไป นี่น้ำอ้อยตามไปด้วยหรือเปล่า <chuckles>
ตามไปด้วยจ้า